วันนี้นานาชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูที่หลายคนฮิตกันมากๆ คือซื้อติดบ้านไว้แทบทุกบ้านเลยคือครัวซองแช่แข็งนั่นเอง วันนี้นานาจะชวนทุกคนเอาครัวซองแช่แข็งเนี่ยนะคะ มาเสียบไม้ แล้วก็ทานคู่กับซอสกะทิฝอยทองค่ะ เวลาซื้อครัวซองแช่แข็งมาเนี่ยก่อนที่จะนำเข้าเตาอบเนี่ยนะคะคลุกน้ำตาลหน่อยๆเนี่ยจะทำให้ขอบข้างนอกมีสีสวยที่สำคัญเนี่ยนะคะมีรสชาติด้วย วันนี้นานาก็เลยเลือกมิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาติคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ 100% มาคลุกกับครัวซองแช่แข็งของคุณนะ เอาเจ้าครัวซองแช่แข็งเนี่ยขึ้นมาคลุกกับน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ ตอนเวลาเขายังแข็งอยู่คือยังมีความเย็นจัดๆอยู่เนี่ย คุณเอาเคล้ากับน้ำตาลเนี่ยจะเคล้าง่ายแล้วก็ติดง่ายไม่ต้องกังวลค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็วางพักไว้ วางพักไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะจนกระทั่งตัวครัวซองของเราเนี่ยพองตัวขึ้นมาเป็น2เท่า แล้วเราค่อยเอาเข้าเครื่องวอฟเฟิลของเรานะ ก่อนที่จะเอาเข้าเครื่องทำวอฟเฟิลเนี่ยนานาอยากให้มันเป็นกิมมิคเล็กๆเหมือนไม้ไอศครีมค่ะนานาจะเอาไม้ไอศครีมเนี่ยนะคะเสียบเข้าไปข้างในตอนที่เขาเริ่มพองตัวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาหลังจากขึ้นมาแล้วเป็นยังไง วันนี้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นเตาวอฟเฟิลที่มีที่บ้านค่ะเวลากดเขาลงไปแล้วเขาสุกเนี่ยเขาก็จะได้ขึ้นมาเป็น ซี่ๆแบบนี้แล้วเราจะรับประทานคู่กับซอสกะทิเข้มๆมันๆ top ด้วยฝอยทองหนำๆมาเดี๋ยวเอาตัวครัวซองแช่แข็งของเราที่ขึ้นฟูแล้วเนี่ยนะคะเข้าเตาวอฟเฟิลกันดีกว่า ปิดเครื่องลงไปแบบนี้เลยค่ะอย่าใช้ไฟแรงจัดนะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน ทิ้งไว้จนกระทั่งครัวซองของเราขอบข้างนอกเนี่ยนะคะเริ่มกรอบแล้วข้างในเขาจะสุกค่ะ ซอสกะทิวันนี้เป็นซอสกะทิที่นานาเรียกว่าเป็นซอสกะทิอเนกประสงค์เลยคุณเพราะว่าจะรับประทานกับอะไรก็อร่อยไปหมดสูตรวันนี้ง่ายนิดเดียวเองคุณเลือกใช้กะทิดีๆแบบเรานะเราใช้อัมพวากะทิ 100% เราจะใส่กะทิลงไปใส่เกลือไทยแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะตอนนี้ยังไม่ตั้งไฟนะเพราะว่าถ้าตั้งไฟตอนนี้เลยอ่ะจะคนส่วนผสมได้ลำบากค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน หลังจากแป้งข้าวเจ้าละลายแล้วกับกะทิแล้วเราค่อยตั้งไฟนะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยเพียงเท่านี้ซอสกะทิของคุณก็จะไม่ขึ้นเป็นลูกๆ เวลาตั้งไฟคนตลอดเวลาค่ะ เนี่ยคุณใช้เวลาแป๊บเดียวเองคุณก็ได้กินของอร่อยๆกันในบ้านแล้ว เมนูนี้สนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลย อย่าลืมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแป้งเป็นส่วนผสมในซอสเนี่ยนะคะ ข้อที่ควรระมัดระวังคือ1คนตลอดเวลา ข้อที่2คือคุณต้องคนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดตรงกลางนะ ไม่เช่นนั้นในซอสของคุณเวลาทานเข้าไปมันจะมีรสแป้งๆเหมือนซอสไม่สุก และข้อที่2เนี่ยถ้าคุณทำขายซอสกะทิคุณจะเสียง่ายค่ะ เดือดตรงกลางแบบนี้ปุ๊ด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 อย่างนี้เลย แบบนี้แปลว่าใช้ได้แล้ว ยกลงค่ะ พร้อมเสิร์ฟ อ่ะ หยิบเจ้าครัวซองของเราออกมาจากเตาวาฟเฟิลโอ้โห ดูสิ หน้าตาน่ารักมากเลย วางลงแบบนี้เหมือนไม้ไอศครีม ราดซอสกะทิลงไปข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นใส่ใบเตยค่ะ เรากินคู่กับฝอยทอง ระวังฝอยทองไปข้างนึงอย่างนี้เลย เนี่ย ถ้าคุณเปิดร้านกาแฟนะ คุณสามารถเสิร์ฟเมนูหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย กับเมนูครัวซองเสียบไม้และซอสกะทิฝอยทองได้ หรือถ้าคุณอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียการทำขนมหวานง่ายๆ ลองเอาสูตรของนานากับครัวซองเสียบไม้และซอสกะทิฝอยทองไปทำกันดูนะ ครัวซองข้างนอกจะกรอบๆเพราะว่ามีน้ำตาลเคลือบแบบนี้แล้วมีกลิ่นหอมด้วย